รายได้ หนึ่งจุดแปด ล้านที่ต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม คือรายได้ทั้งหมดหรือรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายคำตอบก็คือรายได้ที่ถึงเกณฑ์ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทที่ต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม คือรายได้รวมทั้งหมดทั้งปีค่ะ เป็นรายได้ที่ยังไม่หักค่าใช้จ่ายและไม่ใช่กำไรนะคะ ถ้าคุณมียอดขายสินค้าหรือว่าบริการค่ะ ใกล้ที่จะถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาทแล้ว คุณควรจะรีบจัดเตรียมเอกสารเพื่อทำการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มให้ทันเวลาค่ะ ถ้าหากคุณยื่นจดและขออนุมัติล่าช้าค่ะ จะมีค่าปรับเกิดขึ้น สามพัน บาทค่ะ ยังไม่รวมเบี้ยปรับเงินเพิ่มจากภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ อย่ารอให้ยอดขายเกินแล้วค่อยคิดจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ เราต้องเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆ เมื่อยอดขายใกล้จะถึงนะคะ เราสามารถจัดทำเอกสารและยื่นจดได้เลยค่ะ หรืออีกในกรณีหนึ่งค่ะ เราสามารถเลือกจดแบบสมัครใจได้ด้วยเช่นเดียวกัน คิดถึงบัญชีภาษีคิดถึงพลอย